เขาบอกว่าคนใจแคบมักจะมองไม่เห็นความดีของคนอื่น และก็มักจะมองไม่เห็นความผิดของตัวเอง เข้าทำนองที่ว่า ความผิดคนอื่นใหญ่เท่ากับภูเขาโทษของเราความผิดของเราเท่ากับเส้นผมอย่างที่โบราณเขาว่าไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยก็ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ คนที่เขาทำความดีเราก็ควรที่จะยกย่อง ควรที่จะชื่นชมเขานะครับ ด้วยใจจริงนะไม่ใช่ว่าไปยกย่องแบบมีด้วยคำพูดเฉยๆแต่ว่าในใจก็ไม่ได้อนุโมทนาไม่ได้ชื่นชมไม่ได้ยินดีกับเขานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นคนทำความดีเราก็จะต้องชื่นชมเขานะครับ แล้วก็ยินดีแล้วก็ให้กำลังใจเขาว่าโอ้เป็นสิ่งที่ดีและควรที่จะทำต่อๆไปนะครับ ในขณะเดียวกันเวลาเราเองเนี่ย ทำไม่ดีนะครับ เราก็ ควรที่จะยอมรับว่าเราเองเนี่ยทำไม่ดีทำผิดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นคนอื่นเขาทำความดีเราก็ควรที่จะให้กำลังใจเขา ควรที่จะไปพูดดีกับเขา ควรที่จะอนุโมทนากับเขานะครับ ตอนนี้ หมาหอนอยู่นะครับ <laughs> นะครับ ควรที่จะอนุโมทนากับเขาแล้วก็ ชื่นชมกับเขา เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยจะชื่นชมกันนะครับ เห็นคนอื่นทำดีไม่ได้นะครับ ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ใครได้ดีกว่า อันนี้มันเป็น ไม่ได้บอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาตินะ คือธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนี้แหละนะ ก็คือสร้างมาให้คนเราเนี่ย อยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังไปกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นคนอื่นทำดีเราจึง ทำใจไม่ค่อยได้นะครับ ทำใจไม่ได้ แล้วก็ไม่ค่อยอนุโมทนายินดี ซึ่งถ้าเราสามารถยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไป เห็นคนอื่นทำดีเราสามารถที่จะชื่นชมได้ มันรู้สึกว่ามันเป็นจิตใจที่สูงส่งมากกว่าการที่ไป เราทำดีเอง แล้วเราก็ชื่นชมตัวเองเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่าคนที่เรารัก คนที่เรา ปรารถนาดี คนที่เป็นญาติพี่น้องบริวารลูกหลาน ของเรานะครับ ที่มีความเกี่ยวพันกับเราเนี่ย เขาทำความดีเราชื่นชมยินดีเนี่ย มันก็ธรรมดา แต่ว่ามันจะสูงส่งแค่ไหน จิตใจของเราจะสูงส่งแค่ไหน ถ้าหากว่าเราเห็นคนอื่นที่เราไม่รู้จักเลย หรือว่าเป็น คนที่อาจจะไม่ถูกกันนะครับ อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง เขาทำความดีแล้วเราสามารถที่จะไป <coughs> ชื่นชมเขาได้ ยกย่องเขาได้ พูดชมเขาได้ด้วยใจจริงว่าเนี่ยเขาทำความดี อันนี้มันเป็นจิตใจที่สูงส่งมากๆ แล้วก็มันสวนทางกับสัญชาตญาณแบบธรรมดาของคนเรานะครับ ก็คือสามารถยกระดับจิตใจสูงขึ้นไป อาจจะสังเกตเห็นว่านักการเมืองแต่ละฝ่ายคนละขั้วนะครับ แต่ว่าปรากฏว่ามีนักการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งเขาทำความดี อีกฝ่ายของเราก็สามารถที่จะชื่นชมแล้วก็ให้ความร่วมมือไปให้การสนับสนุนเขาได้ มันก็ไม่ธรรมดาจิตใจจะต้องสูงส่งแค่ไหนนะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า เราชื่นชมกันเถอะนะครับถ้าเขาทำความดีมันเกิดประโยชน์กับส่วนรวมกับตัวเขาเองกับใครก็แล้วแต่มันเกิดประโยชน์มันดีนะครับเราก็ชื่นชมเขานะครับกล่าวคำชื่นชมเขานะครับก็การชื่นชมหรือว่าการอนุโมทนายินดีกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันหนักหนาสาหัสจนทำไม่ได้มันขึ้นอยู่กับใจเราเท่านั้นเองว่าใจเราจะเปิดยอมรับให้คนอื่นเขาสามารถที่จะ ดีเด่นดังได้ไหมหรือว่าไปชอบไปปิดกั้นคนอื่นไม่ให้เขาดีเด่นดังอยากจะดีอยากจะเด่นอยากจะดังอยู่คนเดียวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเหมือนกันนะครับอย่างต่อมาก็คือความผิดของตัวเราเองเราชอบไปโทษคนอื่นว่ามีความผิดอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นมีข้อบกพร่องอย่างนั้นอย่างนี้ไปตำหนิเขาไปทั่วไปว่าเขาไปทั่วเลยแต่พอตัวเราเองทำผิดบ้างเนี่ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> หรือไม่ก็บอกว่าหาเหตุผลมาสนับสนุนมาแก้ตัวว่า เราเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เรามีเหตุคนนั้นคนนี้เป็นเพราะคนนั้นแหละเป็นเพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเราจึงทำผิดพลาดเพราะ คนนั้นทำให้เรา ตัดสินใจทำแบบนี้มันมีอะไรที่กดดันเรามีเหตุผลของเราอยู่ที่ทำผิดไปเนี่ยคนอื่นควรจะให้อภัยเนี่ยเวลาที่เราทำผิดมักจะ ชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง8มาอย่างนี้ตลอดแต่เวลาคนอื่นทำผิดเรามักจะไม่ค่อยให้โอกาสเขา อย่าลืมนะครับว่าทุกคนเนี่ยเวลาทำอะไรไปเนี่ยเขามีเหตุผลอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะเขามีเหตุผลทุกครั้งที่ทำนั่นแหละเพราะฉะนั้นตัวเราเองยังมีเหตุผลเรายังอ้างเหตุผลได้เลยคนอื่นเขาก็อ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นอกเห็นใจกัน ความผิดของตัวเองก็ต้องโทษ ตัวเองบ้างนะครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับก็ไม่ใช่ว่าโทษโดยพูดทับถมตัวเองแต่ว่าให้ยอมรับตัวเองว่าเราก็ผิดเหมือนกันนะ การที่อยู่ในสังคมถ้าเราไม่ยอมรับผิดบ้างเราอยากจะเป็นคนถูกเราอยากจะเป็นคนที่ถูกชมอยู่คนเดียวหรือว่าทำถูกต้องอยู่คนเดียวไม่ยอมรับผิดเนี่ยก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นไม่ใช่ที่ต้องการของสังคมไม่ใช่ที่ต้องการของเพื่อนร่วมงานของใครนะครับเพราะฉะนั้นคนเราก็ผิดได้นะครับและเมื่อผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับเขาจึงจะเรียกว่าคนที่มีความรับผิดแล้วก็รับชอบคือทำไม่ดีทำไม่ถูกก็รับผิดนะครับเมื่อทำดีทำถูกก็รับชอบเห็นคนอื่นทำดีทำชอบเราก็ ชื่นชมเขาได้อันนี้ก็เป็นสุดยอดของคนที่มีจิตใจสูงเพราะฉะนั้นใครอยากที่จะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นมาก็ต้องมีทัศนคติ แบบนี้นะครับก็คือชื่นชมคนอื่นที่เขาทำความดีได้แล้วก็ ไม่ต้องไปตำหนิอะไรเขามากเพราะเข้าใจในเหตุผลว่าทุกคนทำทุกอย่างนะมีเหตุผลสนับสนุนอยู่ข้างหลังเสมอแม้กระทั่งตัวเราเองผิดเนี่ยเราก็ยังมีเหตุผลมาสนับสนุนตัวเราเองตลอดเวลามาอ้างตลอดเวลาคนอื่นเขาก็มีโอกาสที่จะทำความผิดได้เพราะฉะนั้นเราก็ให้อภัยเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจกด แชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับชมด้วยกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้นะครับไม่ว่าจะติชมก็ได้นะครับหรือว่าจะกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่จะได้นำเสนอท่านในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ